ในวันที่อากาศแสนหนาวเหน็บ เราขี่รถเข้าไปในฟาร์มกันค่ะ ที่นี่อากาศถึงติดลบแล้วในช่วงนี้หิมะก็ยังไม่มา แต่เช้าขึ้นมาสิ่งที่เราจะเห็นก็คือต้นไม้สีเขียวๆต้นหญ้าบนสนาม มันฟรอสกันค่ะ พอสายหน่อยเราก็เลยชวนกันเพื่อจะเข้าไปในฟาร์มของเพื่อนบ้านนู่นแหละค่ะ มองไปสุดๆนู่น เราเข้าไปจนถึงด้านในสุดเลย ไปค่ะ ไปด้วยกัน มันหนาวสุดๆจริงๆที่ในฟาร์มแห่งนี้ก็ยังมีโรงนาเก่าๆอยู่อีกหลายหลังที่ชาวฟาร์มแถวนี้ใช้เก็บบรรดาฟางหญ้าแห้งที่เป็นเบล นี่ค่ะ เราจอดรถไว้ตรงนี้ จอด Atv เอาไว้ หรือคุณลุงเรียกมันว่า four wheels นะคะ นั่นค่ะ โรงงานเก่านะคะ เป็นโรงนาเก่าที่เขาเก็บหญ้าซึ่งเขาตัดมาแล้วทำเป็นม้วนเอาไว้ให้กับบรรดาสัตว์ในฟาร์มได้กิน เราจะเดินตรงไปข้างหน้านู้นนะคะ ข้ามไปอย่างฟาร์มที่สองและฟาร์มที่สาม แต่วันนี้หนาวจริงๆค่ะ พื้นดินแถวนี้มันก็จะเป็นที่สูงที่ต่ำเป็นเนินแล้วก็เป็นที่ราบลงไป ขณะที่เดินขึ้นเนินมันก็เหนื่อยเหนื่อย หรือแม้กระทั่งเดินที่ราบไกลๆเราก็รู้สึกเหนื่อย เดินบนต้นหญ้าเหนื่อยกว่าเดินบนพื้นเรียบ เมื่อก่อนนี้จะมีวัวอยู่ตรงนี้กันมากมาย เข้าใจว่าเจ้าของฟาร์มคงจะย้ายมันไปไว้อีกฟาร์มหนึ่ง เราเลยไม่เห็นมันเลยค่ะ ที่เห็นก็คือบรรดาขี้วัวนะคะ
Oh, yeah, I saw it. The deer. Ooh, the deer. You didn't take the camera, right? Or you have, you didn't take the monocular. Did you?
Yeah. I think they stay on this hill
Mm-hmm.
and
Where are they right now?
they get away from the ravine.
Where are they right now?
I think they're there too far to go.
ที่เห็นป่าขวามือที่สูงๆนั้น เราเคยเข้าไปทำการทดสอบการเครื่องมือล่าสัตว์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เมื่อใบไม้ร่วงหมด ป่าก็เลยดูโล่งมองจนทะลุปรุโปร่งไปถึงอีกด้านหนึ่งทีเดียว
Oh, the boar. They said, you come, you come, I hit you.
เราเจอวัวตัวผู้ค่ะ วัวตัวผู้หรือเขาเรียกว่าโบ เราต้องระวังเขามาก
Mm.
เพราะวัวตัวผู้จะดุมาก บางครั้งเขาอาจจะวิ่งไล่ขวิดหรือทับเราจนตายได้ พอเขาเห็นเราไกลๆนู่นนะคะ วัวตัวนั้นก็วิ่งไป คุณลุงก็เลยบอกว่าเขาอยู่อีกฟากหนึ่ง เราเดินมา แต่ก็ต้องให้ระวัง ดูท่าเขาสิคะ ตัวหนึ่งน้ำหนักน่าจะเป็นตันทีเดียว
Okay.
เราก็ตัดสินใจข้ามไปยังอีกฟาร์มหนึ่งเพื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ
See the hinges?
ให้ทะลุไปยังป่าด้านนู้นนะคะ
Uh, I will be in the cow. Ooh, the cow poo. <laughs>
Too far off though.
You, you hold me here. Oop, oop. Mm, thank you, darling. Okay.
ขี้วัว
นานๆเข้ามาเดินในฟาร์มทีหนึ่ง มันก็รู้สึกเป็นสุขอย่างบอกไม่ถูก มองไปทางไหนก็เห็นแต่ทุ่งกว้างๆ สีเขียวๆ ป้าอ้อยเชื่อนะคะ ว่าหลายๆคนที่ชมคลิปนี้อยู่ ก็อยากจะมาเป็นแบบป้าอ้อยบ้าง แต่มันมีเงื่อนไขมากมายที่ทำให้เราไม่สามารถจะมีความสุขในการเข้ามาชื่นชมกับทุ่งหญ้าเขียวๆ ฟาร์มกว้างๆ ปัจจัยหลายๆอย่าง งานที่เราต้องทำ และก็ยังเป็นฟา เป็นฤดูหน้าหนาวที่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาเดินเล่น เดินเข้ามาด้านในเราก็เจอฟาร์มอีกฟาร์ม ไม่ใช่ค่ะ เจอโรงนาอีกโรงหนึ่งนะคะ มีโรงนาในลักษณะกันคล้ายๆกันแบบนี้ หลายโรงนาทีเดียวที่เขาเก็บหญ้าแห้ง บรรยากาศบนเนินเขาที่มีต้นไม้อยู่เดี่ยวๆ ดูแล้วชวนเศร้าใจพิลึกแฮะบรรดาต้นไม้ดอกไม้ป่าก็พากันแห้งจนหมด แต่ก็ยังคงความงดงามเอาไว้ เพราะความหนาวมาแล้วค่ะ วันนี้เหมือนที่บอกเข้ามาในฟาร์มขนาดสายๆแล้วนะคะ อุณหภูมิยังติดลบอยู่ แต่เราก็แต่งตัวให้แน่นหนา ต้นไม้หลายๆต้นเหมือนกับจะร่วงโรยลาตายไปเช่นนั้น แต่เปล่าเลยค่ะ พวกเขานอนหลับพักผ่อนเพื่อรอการต้อนรับของฤดูใหม่หลังจากฤดูหนาว ในช่วงนี้ยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาว เพราะฉะนั้นอีกเป็นเวลาหลายเดือนทีเดียวที่ดอกไม้ต้นไม้จะกลับมาให้เราได้ชื่นชมอีกครั้ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นเวลาที่พวกเขาได้มีโอกาสพักผ่อนนอนหลับกันอย่างเต็มที่ นี่ก็โรงนาค่ะ น้องหมาได้กลิ่นพวกสัตว์ในรูอย่างเช่นกระต่าย ก็วิ่งตามหากันใหญ่เลยนะคะ นี่คือโรงนาอีกโรงหนึ่งที่เขาเก็บฟางแห้งหญ้าแห้งที่เขาเก็บเกี่ยวมาไว้ รวมทั้งเก็บอุปกรณ์ในการทำฟาร์มด้วยนี่ค่ะ ลักษณะของฟางแห้งเป็นแบบนี้นะคะ ดอกหญ้าที่มีกลิ่นไม่ค่อยจะหอมนัก พากันเหี่ยวเฉา เพราะหญ้าชนิดนี้เป็นหญ้าที่ขึ้นอายุของเขามาในช่วงใกล้ฤดูหนาวเต็มที่แล้ว ถึงแม้จะเหี่ยวแห้งแล้ว แต่ก็ยังคงความงดงามของดอกหญ้าสีขาวให้เราได้ชื่นชม ในอีกฟากหนึ่งของชายป่าหรือด้านหนึ่งของฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งยังคงมองเห็นต้นไม้ใบไม้ที่ยังค้างใบอยู่ ใบสีน้ำตาลบางส่วนยังคงอยู่บนต้นและบางส่วนร่วงลงมาแล้ว เดินมาไม่ไกลนัก เราเจอลูกผลไม้ชนิดหนึ่ง ป้าอ้อยเชื่อค่ะว่ามันต้องกินได้ แต่ไม่รู้ว่ามันอะไร แต่คุณลุงไม่ทราบว่ามันคืออะไร ป้าอ้อยก็เลยเด็ดมันไป เอาไปเพื่อไปถามลูกค้านะคะ วันรุ่งขึ้นไปถามลูกค้ามา อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่ากระทกลกป่า ซึ่งกินได้ค่ะเวลาที่เราเดินทางกลับกันแล้วค่ะ เราเดินอ้อมออกไปอีกด้านหนึ่งของฟาร์ม เพื่อไปออกด้านหนึ่งแล้วก็เดินย้อนกลับมาเพื่อมาขี่รถ ตอนมาถึงรถคุณลุงเดินเลยไปเฉยเลย เพราะแกนึกว่าเราสองคนเดินมาจากบ้านค่ะ โอ้โห ตั้งหลายกิโลแล้ว ถ้าเดินมาป้าอ้อยคงจะแย่แน่เลยค่ะ เดินแค่นี้ก็รู้สึกเมื่อยแล้ว ขนาดที่นี่เป็นฤดูหนาวนะคะ